สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปปล้นบ้านกันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอบ้านแบบไหนนะ กดสรุปเลยนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อกี้ครับ กินยาไปเออ แล้วหลับยาวเลย เพิ่งตื่นมาพอดีนะทุกคนก็โทษทีนะครับ เลยไม่ได้ทำคลิปอย่างอื่นเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราทำคลิปนี้ละกันนะครับ การปล้นบ้านนี่แหละนะ เสียงยังไม่มาเลยเดี๋ยวก่อน บริหารปากแป๊บหนึ่งครับ โอเคนะครับ ก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะออกไปปล้นบ้านกันนะครับ สาธุขอให้เจออาวุธแล้วก็ปืนดีๆเถอะนะ เออไม่ใช่ ขอเจออาวุธแล้วก็ขอกล่องพยาบาลดีๆสักทีเถอะนะ เอาเอาลายคิตตี้ดีกว่าเนาะ น่ารักดี เหมาะกับเรา เหมาะกับเราดิ มา คิตตี้ครับ Let's go to บ้านใครก็ไม่รู้อะและบ้านที่เราจะไปปล้นวันนี้ชื่อบ้านว่า Blank นะ B L N K นะครับ เฮ้ยบ้านนี้เรายังไม่เคยปล้นทุกคน ก็ช่วงนี้ไล่เก็บแต้มฤดูกาลกันไปนะครับเพลินๆ ก็ใกล้แล้วแหละนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเลเวลสามสิบหรือสี่สิบแล้วล่ะ อีกนิดนึงครับ เราก็จะมีรถ เอ ที วี ขับกันแล้ว อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ วันนี้ไปหาหมอมาก็คือได้ยามาเยอะมาก <laughs> ก็เลยแวะวัดหลวงพ่อโสธรนิดนึงนะครับ วัดประจำจังหวัดเนาะ คนเต็มเลย ถือว่าไปเอาบุญแล้วกันนะครับ <laughs> ไปทำบุญด้วย โอเค ของเตรียมมาเท่านี้นะ จากที่การสังเกตนะครับ ทุกคนบ้านนี้เขาจะแบ่งเป็นสองอย่างนะ สองโซนก็คือเป็นโซนหิน เยอะอยู่นะครับ แล้วก็เป็นโซนไม้นะครับ เออก็เดี๋ยวเราจะไปทุบบ้านตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอเดินไปถึงก่อน บ้านนี้เขายังสร้างรถมอเตอร์ไซค์ไม่เสร็จนะครับ เลยไม่มีน้ำมันให้เราลักนะ เอาเอาตรงไหน ตรงนี้ดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุบตรงนี้ก่อน เออ ผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนมันเป็นทางเดินกับตรงไหนมันเป็นกำแพงหลอกนะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเราระเบิดเมื่อกี้ก็คือไม่โดนทุกคน เดี๋ยวแหละที่เลือกทำลายกำแพงก่อน แล้วเราก็อ่า ตรงนี้ดีกว่า เป็นทางเข้านะครับ หลบก่อนหลบก่อน เคยโดนระเบิดตัวเองตายด้วยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะอ่ะ ซอมบี้มาจริงด้วย ค่อยๆจัดการไปครับ คือตอนแรกอะผมกะว่าวันนี้ผมจะไปลุยที่สอนอด้วยนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเก้าสิบเก้าเวฟไหมแต่ผมคิดว่าร่างกายไม่น่าจะไหว น่าจะต้องใช้เวลานานเอาเป็นว่า เดี๋ยวไว้โอกาสเหมาะสมแล้วกันนะครับ คือถ้าเราลงเก้าสิบเก้าเวฟเนี่ยนะ แต้มมันก็จะขึ้นไวใช่ไหมล่ะ แต่ผมคิดว่าการที่เราถือโทรศัพท์นานๆกลัวใจจะสั่นอีกเอาเป็นว่าเล่นแบบนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวร่างกายไหวเราค่อยมาลุยกันต่อนะครับตอนนี้ก็ขอทำคลิปเกี่ยวกับการปล้นก่อนนะคลิปนี้อาจจะสั้นไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็น่าจะเกือบเกือบยี่สิบหรือสิบห้านาทีนี่แหละนะ จะถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ แต่เอาเป็นว่าระยะนี้ละกันนะวันนี้ขอลงคลิปเดียวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับ ขอนอนเร็วสักวันจะเอเมื่อกี้เราได้ปืนมานิดหนึ่งแล้วนะทุกคนแล้วก็ได้กล่องพยาบาลมาตั้งยี่สิบกล่องนะครับ เฮ้ยพอได้อยู่พอไปลุยที่สอนอได้นะครับก็สอนอมีอีเวนต์วันนี้กับพรุ่งนี้ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปได้ไม่เป็นไร จะได้เอาเกาะเอาปวดฉี่เฉย จะได้เอากล่องสีม่วงไปเปิดด้วยนะครับ อากาศสีม่วงอะนะ แล้วเดี๋ยววันถัดไป เราก็จะไปกันที่ศูนย์ขนส่งนะยังไงก็ต้องไปครับ ไม่ได้ไปมานานแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะลืมไงว่าเทคนิคการเล่นมันยังไงนะไม่ได้ไปนานแล้วทุกคน เนาะอ๋อแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับน้องคนนึงขอขอมาว่าให้ผมอ่าสร้าง account ใหม่เพื่อเล่นใช่ไหมจะบอกว่าผมสร้างไว้แล้วนะครับมีอยู่ใน playlist อ่ามือใหม่นะครับยังเล่นไม่ถึงไหนเลยตอนนี้ยังไม่ได้รถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยได้เล่นไงแต่จริงๆก็ถ้าสมมุติว่าเป็นมือใหม่ด้วยแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้เอา account นั้นสร้างหรือไม่ก็อาจจะไปจิกโทรศัพท์น้องมาเล่น <laughs> มาเล่นอีก account หนึ่งนะหรือไม่ก็ลองดูไล่ตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยก็ได้ครับ อี พี หนึ่งผมก็เริ่มต้นตั้งแต่อ่าสลบกับพื้นแล้วก็ตื่นขึ้นมาจำได้ปะตอนที่เราเล่นใหม่ๆครับตั้งแต่นั้นเลยอะลองดูได้นะส่วนเดี๋ยวอ่า playlist มือใหม่นะครับหรือ ไอ ดี มือใหม่เนี่ยวันวันก่อนโน้นเลยผมได้เล่นที่บังเกอร์อัลฟาไปนะครับเพราะว่ามันบังคับให้เราไปที่บังเกอร์อัลฟาใช่ไหมล่ะแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปเลยทุกคน ก็ว่าเดี๋ยวจะเอาลงจะตัดต่อแล้วก็จะเอาลงแต่วันนี้ไม่น่าทันแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้ลงในวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะลงหรือเปล่า เป็นคนชอบหมักคลิปจนโทรศัพท์เมมเต็มทุกคนความจุเต็มนะ ก็เลยคิดว่ายังไม่มั่นใจวันไหน แต่ถ้ามีเวลาว่างจะรีบมาทำให้นะครับ ก็ทุกคนฝากช่อง TikTok ด้วยนะ เพิ่งสร้างไปเมื่อ เมื่อคืนครับ ประมาณ กี่ทุ่มไม่รู้ <laughs> ตอนนั้นกำลังแบบเออหายหรือยังว่าหายหรือยังว่าก็เลยเออเข้าไปส่องหน่อยนะครับ แล้วก็ ทำช่องไว้นะครับ ไปกดติดตามกันได้นะ มันจะได้เป็นอีกช่องทางที่ทำให้ผมแบบ อ่า สร้างรายได้ได้ก็ได้นะครับ จะได้มีเงินมาเติมเกมนี้ <laughs> เนอะ เกมมันจะได้ไม่ตัน หรืออาจจะไปเติมเกมอื่นก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แต่เกมนี้ยังไงก็ต้องเติมนะ จนกว่าเราจะ วี ไอ พี สิบ นะครับ หวังไปไกลไหม ไม่ไกลนะ แต่น่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการเติมอีกพักใหญ่ ซอมบี้มาเยอะจังเลย ทุกคนเวลาปล้นเนี่ยต้องระวังเกรดเสียงดังด้วยนะครับ คือถ้าเกรดเสียงดังมันขึ้นไปตรงแถบสีแดงอะ หรือขีดมันสุดแล้วอะเจ้ายักษ์มันจะมานะ แล้วเจ้ายักษ์ที่นี่คือโหดมากนะครับ ฆ่าไม่ตายด้วยนะ ผมเคยลองแล้วนะครับ คลิปไหนจำไม่ได้ ถ้าหาไม่เจอไปดูคลิปช็อตก็ได้ครับ ผมตัด ไว้เหมือนกันนะ อันตรายมากๆนะครับ จากที่เราจะได้ของกลับบ้านเราอาจจะต้องกลับบ้านตัวเปล่าเล่าเปลือยนะ ดังนั้นเนี่ยระวังกันด้วยนะครับผม มีคำถามอะไรอีก เอาเจ้าทิมมี่ เจ้าทิมมี่ไปหาที่หน้าผาหินปูนนะครับ มันจะเป็นตัวเขียวๆอ่ะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละ แต่มันเป็นตัวที่ระเบิดได้ครับ มันก็คือจุ อ่า เจ้าตัวระเบิดนั่นแหละที่อยู่ตามบังเกอร์บราโวนะครับ หรือไม่ก็บังเกอร์อัลฟาในโหมดยากนะ ไปหาได้ครับ แต่ว่ามันสุ่มนะ โอกาสเจอมันน้อยอะ และทุกครั้งที่เราตามหาตัวอะไรสักอย่างนะครับ เกมมันก็จะไม่เอาตัวนั้นมาให้เราเจอบ่อยๆ มันจะให้เราเจอยากขึ้นนะ เกมมันเป็นแบบนี้ ก็เข้าใจได้นะครับ เกมมันจะได้ให้เราใช้เวลากับเกมนานมากขึ้นนะนะ มีอะไรอีก กำลังนึกคำถามครับ ตื่นมาแบบมึนๆเนี่ย เสียงยัง <laughs> ยังอื่นๆอ่องๆอยู่เลยครับ อ่า อ่า <laughs> คือตื่นมาแล้วลืมเอาสติกลับมาด้วยทุกคน <laughs> อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาของเท่าที่เราจะเอากลับได้นะครับ ทำไมผมถึงไม่เอาแครอท เพราะว่าอาหารกระป๋องก็ใช้ได้เหมือนกันนะ อาหารกระป๋องเวลาเรากินเสร็จเราเอาไปย่อยได้ด้วยนะ แต่แครอทเรากินเสร็จมันหายไปเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านครับ เอาของไปให้นักจู่โจมกันดีกว่านะ ผมว่ามันน่าจะเอา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชุดแบบนี้พังเราสามารถเก็บของเพิ่มได้อีกกี่ชิ้นน่ะ เอ่อ น่าจะเก็บได้สี่ชิ้น สามชิ้น กี่ชิ้นวะ เดี๋ยวลบรองเท้าทิ้ง สี่ชิ้นนะครับ น่าจะห้าละ อืม เราเอาอะไรกลับดีทุกคน หลายคนถามเรื่องการผสมพันธุ์น้องหมามานะครับ วิธีที่ผมบอกไปก็มันก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นจากที่เรา อ่าผสมพันธุ์มั่วๆนะ คือน่าจะพิมพ์ไปเกือบทุกทุกคลิปเลยมั้ง ช่วงหลังๆมานี้นะครับ ลองไปดูได้นะ จะมีคอมคอมเมนต์ที่ถามเรื่องการผสมพันธุ์น้องหมานะครับ เอาง่ายๆคือลองผสมช่วงที่มันมีอีเวนต์ผสมพันธุ์น้องหมานะ แล้วก็ก่อนจะกดผสมพันธุ์นะครับ อ๋อ ต้องผสมพันธุ์น้องหมาเลเวลสามหรือเลเวลสี่นะ ก็คือก่อนจะกดผสมพันธุ์นะให้เอาอาหารถุงสีเหลืองๆนะครับไปไว้ที่รังอาหารนะ แล้วตอนกดผสมพันธุ์กันก็ไม่ต้องกดสืบทอดทักษะนะครับ ลองดูนะ มันมีโอกาสเยอะอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะกดได้ทุกตัวนะ ต้องดวงด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเก็บต้นหญ้าก่อนนะ กินต้นหญ้าบัฟ คุณหมอพลังจิตครับ จะได้ฟื้นคืนพลังงาน โอ้โห ไม่เอาด้วย ตอนแรกคิดว่าจะเอาไง เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไปย่อย อ่ะ จริงด้วยครับ มันเอาแผ่นวงจร แต่เตรียมเตรียมใจไว้แล้วแหละว่ามันต้องเอาแผ่นวงจรแน่ๆนะครับ เพราะเดี๋ยวเราให้แผ่นวงจรมันไปก็ได้มั้ง เพราะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ตอนนี้นะ แล้วผมก็เอาโทรศัพท์มาย่อยจนได้เยอะด้วยแหละ ให้มันไปเถอะนะครับ เนี่ยทุกคนแล้วสมมติถ้าเราแบ่งเสร็จ เอ้ยไม่ใช่ กดผิด <laughs> จะกดบายบาย เนี่ยเวลาเราปล้นเสร็จแล้วครับ เราสามารถปล้นใหม่ได้เลยนะทันทีครับ โดยที่มาที่นี่ครับวิทยุเห็นป่ะ แล้วก็กดหมุนตรงขึ้นที่ขึ้นว่าเฮ้ยเจ้าขโมยนะ กดไปเลยครับ กดตอบสนอง แล้วมันก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะส่งคนมานะที่บ้านเราอ่ะ เราก็มารอที่นี่ครับ ที่ข้างรถกระบะเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีแก๊งบอยแบนด์นะครับ สามคนมายืนรอ แล้วเราก็รอดูว่าเขาเนี่ยจะให้ quest อะไรกับเรานะครับ เราต้องทำให้สำเร็จทั้งห้า quest นะ ถึงจะไปปล้นบ้านต่อได้ครับ แล้วก็มาปล้นเสร็จก็มาแบ่งให้เขานี่แหละ เฮ้ยรอบนี้ง่าย โอ้คือผมก็ต้องไปเล่นยี่สิบเวฟอีกแล้วดิ โอ้ยเนาะ โอเคทุกคนคลิปนี้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้